คุณผู้ชมพร้อมสําหรับเรื่องลับๆในกองถ่ายภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้แห่งปีไอ้คนหล่อลวงหรือยังครับผมไม่แอบ,บลวงแอบ,บลวงเอาเบื้องหลังสนุกสนุกหลุดๆของเหล่านักแสดงจากหนังเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมเอียแต่และเรื่องถ้ากคุณได้รู้แล้วก็จะต้องร้องอู้ขูกันเลยทีเดียว <c oughs> เรื่องรับเรื่องแรกตัวจริงของนเดตนาเดตคูกิมิยะพระเอกมากเสนที่เวลายอยู่กองถ่ายแล้วเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆเขาเป็นคนหน้าตาดีมากเป็นพระเอกพระเอก ภาพที่เราเห็นกับภาพความเป็นจริงมัน <laughs> ปิ้วปิ <laughs> ้วเขาก็จะมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านเด็กผู้ชายธรรมชาติคนหนึ่งที่น่ารักและเรื่องรับเรื่องแรกที่ผมจะเล่าให้ฟังรับรองว่าคุณผู้ชมรู้แล้วจะเหม็นครับเพราะเป็นเรื่องลับๆที่พระเอกของเรา ทำเพื่อสร้างความสนิทสนมคุ้นเคยกับนักสแสดงและทีมงานในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ครับไม่รู้เขาจะให้เล่าหรือเปล่าไงเดี๋ยวน้องจะว่าเอาว่าแบบเอาความลับมาพูดหรือเปล่าไม่เป็นไรใช่ป่ะเป็นประจํานะคะทุกวันจะต้องมีผายลมให้พี่แหม่มได้ยินและได้กลิ่นพอสนิทกันมากๆก็จะเริ่มมาเลยใกล้ๆมายืนข้างหูเออคือผมไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> พี่แบทตบทุกที่ในรถในเต็นท์เปลี่ยนเสื้อผ้าตอนแต่งหน้าตอนเดินสวนกันอยู่ในฉากพี่แบก็ตดอัดค่ะโดนทุกคนโดนหมดคือเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองสูงมากผมจะมีแอร์เรียลผมเป็นปกตินะฮะซึ่งตอนนั้นทุกคนอาจจะฝ่าดเอียร์เข้ามาแล้วจะมาเจอกับพายุหิมะของผมเองก็เป็ยนเฉค่ะเดี๋ยนี้ก็ช่วยไม่ได้ เรื่องรับเรื่องที่2ภาษาต้องเป๊ะคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในหนังเรื่องไอ้คนหล่อลวงนั้นเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดในภาคอีสานทําให้นักสแสดงของเราต้องพูดสำเนียงอีสานด้วยครูลืมเกิดซึ่งครูผู้สอนภาษาอีสานก็ไม่ใช่ใครอื่นพระเอกรูปหลอกของเรานั่นเองครับพอเป็นหนังที่เกิดขึ้นที่อีสานเราก็อยากเห็นตัวละครพูดอีสานคนที่ไม่มีปัญหาเลยคือณเดชเพราะว่า บอลอีสานเลยอีสานแบบให้เราเลือกได้เลือกจะเอาตรงไหนของอีสานนะฮะจะเอาสุรินจะเอาไกลหน่อยคือเขาเขาพูดได้แบบเนทีฟอีสานนะฮะก็ไม่มีปัญหาคนที่ต้องฝึกหนักกันเนี่ยก็มีครูนงนุษทพี่แหม่มพี่โจนหรือพี่เผือกแล้วก็อีนาคือใบเฟิร์นฝาดอาจารย์พาเวอร์ติวลูกสิษย์ด้วยฝาดเออมาจังไหญเนาะคนอยู่ผีปาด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 ได้หมดเลยเอาปาดเดียวความยากนอกจากโฟกัสกับสถานการณ์แล้วยังต้องโฟกัสว่า ภาษาอีสานที่เราพูดมันเพี้ยนไหมเลยครับซึ่งคนที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านการพูดอีสานก็ตกมาอยู่ที่แดรี่แล้วพี่แบล็ก็ต้องเที่ยวสอนทีละคนไล่แต่ละคนแต่ละคนแล้วพอสอนเสร็จทุกคนก็ต้องแบบท่องของตัวเองแล้วไงล่ะไปกระโดดคอทั้งคู่ทำไมอ่ะไปอุ่นหัวไปนะแม่พาเนยทำไมขี่แกะกระโดดข้อเท้าเดี๋ยวมันซ้อนกันหนูกระโปงหูหนูกระโปงหูเขาพูดคนแรกได้ปะพี่แบล็สอนพวกคนห่องอะ เ,เป็นผู้เอกครึ่งเป็น,ปนครูครึค่งบางทีเรามีเวลาอ่านบทตอนกลางคืนทั้งดึกมาก4ี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ยหนูก็จะไล่ไปโกนพี่แบร์ตลอดว่าส่งไว้อันนี้มาหน่อยขอร้องเหอรลูกพี่อะไรเงี้ยแกก็ส่งมาให้นะทุกคําเลยยากบอกว่าให้เล่นยากกว่านี้ยังไม่ว่านะแต่ภาษานี่ยากกว่าอีกยากกว่าการแสดงอีกค่ะไ,ไปกระหนกท่อนทั่วที่ขอนแก่นไกลกว่ากันไกลวก,กลว่ากันหลายไกลไกลไกลกว่ากันต่างหลายไกลกว่ากันต่างหลายเฮ้ยได้เลยฮะอย่างเงี้ย ก็มาพูดแล้วก็าพูดแล้วก็าพูดแล้วบางทีพอพูดพูดเราก็พยายามจะพูดตามที่แบรี่สอนแบลรี่ก็บอกพี่อันนี้จะไปใต้แล้วนะคือมันนึกออกป่ะมันแบบมันยากจังเลยอะแต่ว่ามันก็มีเสน่ห์ของมันมากค่ะภาษาอีสานเนี่ยเขาก็จะคอยบอกสำเนียงอีสานว่าแบบขึ้นลงตรงไหนต้องพยายามพูดพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆให้เราจําความสูงต่ําของประโยคให้ได้อะไรเงี้ยมึงเสียไอหยังกูอุ้มมึงตั้งแต่หำมเขาขีแก้ม ทำทีเกี้ยมเอาให้ถูกป่ะเนี่ยถูกแต่ว่าเหมือนพี่ตั้งใจไปอะตั้งใจดิไม่ต้องตั้งใจดิคือเท่าที่นเดชพยายามสอนเนี่ยบางทีมันมันมีความสั้นยาวสูงต่ำความห้วนของคำในแบบที่ผมไม่สามารถอธิบายเป็นหลักการเป็นข้อๆได้คือมันเหมือนฟิลลิ่ง ตังแต่ตังแตตังแต่ตังแตตังแต่ตังแตแตังแตตังแตตังแตอสามจะห้วนเลยพี่ตังแต่ตังแต่ตังแต่ไปแล้วว่ามึงใจหยังกู้มึงตังแต่ทำท่งขี้เกียมไดู้้มึงตังแต่ทำทองขี้เกียมกู้มกู้มบางทีนเดชสอนเรามาเราก็พูดกลับไปเข้าใจว่าเหมือนนะเดชเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่พี่พูดอย่างนี้ ไม่นะเด็กก็เหมือนแล้วไงเมื่อกี้อะไรเงี้ยคำว่าฟิลลิ่งอีสานเนี่ยตามหายากเหมือนกันต้องเลยเลยต้องพูดตลอดเวลาให้มันไม่ไม่หลุดไปอะไรเงี้ยและไม่ได้พูดแค่ภาษาอีสานเท่านั้นแต่ในหนังเรื่องนี้ยังมีภาษาจีนอีกด้วยนูนท้องมา8วันแล้ว <c oughs> ลว่ะบวนท้องมา8ปดวันเลยอ่ะแบบงงยงไงเมืเอ่อวานนี่ลูกเลิ่มช่วยกันสอบใหญ่เลย คือเราต้องเป็นครูสอนภาษาจีนคุณต้องภาษาเป๊ะเป็นแบบเหมือนภาษาแม่เราด้วยอะไรแบบนี้เราก็แบบอ๋อย่าจังเลยยากมากก็ต้องมีครูมาช่วยค่ะเขาก็จะมีครูมาคอยสอนคอยแนะนำเผ่า้าวันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเน้นขนาดับนเป็นเทศก๋ว่เตี๋วค่ะข้าวกลั่นเจ้าอีเส้าหวตะยนกองเลยอ้าปอบมือปอบมือทุกคนปอบมือ แล้วมันไม่ใช่พูดแค่สั้นๆไงน้ำส่งน้ำเสียงต้องได้จังหวะจักอะไรต้องถูกต้องบางทีมันจะต้องมีแบบอุทานออกมาเป็นภาษาจีนบ้างละหรือว่าพูดออกมาเป็นสักสองสามบรรทัดแล้วดูถ้าไปเห็นภาพในกองถ่ายจะตลกมากคือพี่หน่มยืนพูดแล้วก็จะมีคุณครูภาษาจีนยืนอยู่ด้วยเหมือนคอนดักเตอร์ที่สูงต่ำสูงต่ำนี้ครปรัชญาหลิงบูภาษาจีนนี่เขาว่ายังไงไม่รู้ครับห่าวเขาสวีเซีจุนส่จีลู่ซินชุน ขอบคุณมากเลยโอ้โหกเป๊ะอยู่นะครับพี่แมมพูดภาษาอีสานและภาษาจีนให้เป๊ะว่ายากแล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้กำกับเมธมอบโจทย์ที่ท้าทายให้นักแสดงของเขาทำนั่นก็คือการร้องเพลงแรปและงานยากงานนี้ก็ตกอยู่ที่คุณเผือกคนเก่งของเรานี่เองครับบอกเลยว่างานนี้จริงจังและตั้งใจแบบสุดๆท่อนแรปอะครับอืมไอ้ร้องเนี่ยก็ถามเมธว่าแบบเอาตลกหรือเอาเพราะ ไม่บอกเอาเพราะเลยเอาแบบเดอดทอยเลยเอาเม็ดคำเดิมเผือกไงเพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ทุกวันที่มีแท่เยอยู่พลรเมินทุกๆรั้ที่มางขึ้นไปนี่เพื่อมุกตลกมุกเดียวเราจริงจังขนาดนี้เลยเอาพี่บอกไปอัดเพลงก่อนเพื่อเราจะเอาเสียงอันนี้ไปเปิดใช้ในการถ่ายทำจริงเพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ทุกวันที่มีแต่เธอที่พลรเมินทุกๆคั้ที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าหยดน้ำค้างหล่นกระทบในตาฉันโอ้เฉียบเฮ้เกือบเออเกือบ 8ปแล้วแปดสเอซ็แดอร์เซ็นเอ้ถอยไม่ยากจริงๆพถอยไม่ยากร้องเป็นร้อยรอยรอบอะวันอัดเสียงก็แบบทั้งบ่ายโอ้หถ้านับจริงๆมีเกิน50าสบรอบแน่ๆที่พี่เผือกต้องร้องซ้ำๆซ้ๆอะฉันเลยก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีเดือดเยังคนละเมลละพันุทุกคนเท่าไขึ้นไปออฉันลก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีเดลําเย่างคนละเมลละพันทุกคนเท่าไร่ขึ้นไปเอฉันเลยก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีเดือเอย่างคนอะเมู่เละพัน ชีวิตนี้คงลืมเพลงนี้ยากแล้วครับไปดูกันเองในหนังนะครับว่าเดอะเผือกจะแรปได้เพราะกว่าดอะทอยหรือเปล่าและความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นักร้องที่หล่อสุดๆมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยเพราะเราทําหนังกันเสร็จก็คิดกันว่าจะเป็นเพลงยังไงดีไอเดียที่อยากได้เลยอันดับแรกเลยอ่ะก็คืออยากได้เพลงชื่อหล่อหลวงตัวนักร้องที่กำลังจะต้องร้องเพลงเนี้ยเป็นตัวแทนของเดดในเรื่องเนี้ยจะต้องบอกว่า เขาเนี่ยหลอ่อแต่เขาไม่ใช่พวกหลอกลวงนะคือพี่เนี่ยไม่หลอหลวงอะไรเงี้ยเราก็จําเป็นจะต้องมีนักร้องที่เข้ากับไอเดียนี้ก็มานึกกันว่าเป็นใครดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ก็นึกถึงแบมแบมขึ้นมาเพราะว่าคือเราเคยร่วมง,งานกับแบมแบมสมัยที่ที่น้องมาเล่นคอนเสิร์ตให้ GDS อะไรเงี้ยแล้วก็พี่รู้สึกว่าแบมแบมเขาเป็นคนเป็นคนน่ารักเป็นคนมีอารมณ์ขันขี้เล่นแล้วก็ เหมาะกับเพลงแบบเนี้ยเพลงแบบที่ c ค t c h y น่ารักน่ารักมีไอเดียสนุกสนานแล้วก็เพอิญก็รู้มาว่าเขาก็เป็นคนชอบอยากอยากทำเพลงด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจอยากลองคือเราก็ทั้งอยากลองร่วมงานกับแบมแบมในฐานะที่ทั้งเป็นนักร้องแล้วก็ เพงเองความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้เพราะยังได้เติร์ดทิลลี่เบิร์ดนักร้อง,น,องนักทำเพลงมากฝีมือมาช่วยแต่งเนื้อร้องอีกด,ด้วยคือแบมแบมเนี่ยเขาอย่างที่บอกว่าคือเขาก็ยินดีทำเพลงอะไรทุกอย่างเลยแต่ว่าแบมแบมบอกผมแต่งเนื้อไทยไม่ได้คือปกติแบมแบมเขาแต่งเพลงเขาก็จะร้องทำเบลลดี้เป็นสังเกตอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะไม่ถนัดในการเขียนเนื้อภาษาไทยก็นึกถึงนึกถึงเติร์ดวงทิลลี่เบิร์ด คือเติร์ดเนี่ยเป็นน้องที่เคยรู้จักมาก่อนเพราะว่าเติร์ดเป็นเด็กภาพยนตร์แล้วเคยมาฝึกง,งานที่ GDS คือตอนมาฝึกง,งานเขาก็เคยเอาเพลงมาให้ฟังว่าพี่ผมมีวงด้วยนะแล้วก็รู้สึกเอ้ยเพลงดีฮะรู้สึกเอ้ยน้องคนนี้แบบนอกจากจะทําหนังเป็นแล้วยังแต่งเพลงได้ด้วยเออมีความสามารถหลากหลายดีก็เลยรู้สึกว่าเออ น้องเติร์ดน่าจะเหมาะและการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงพี่ไม่หล่อลวงก็ไม่ธรรมดาเลยละครับเพราะเป็นช่วงโควิดทําให้ผู้กํากับมิวสิกวิดีโออย่างหมูใช้ยนบบินไปกํากับถึงเกาหลีไม่ได้ส่วนนักร้องอย่างแบมแบมก็บินมาถ่ายที่เมืองไทยไม่ได้ด้วยเช่นกันฮาวแล้วจะทํายังไงกันละครับที่นี้ก็เลยใช้วิธีเซตอัพสถานที่ถ่ายทําที่เกาหลีเป็นสตูดิโอเล็กๆอันหนึ่งแล้วก็มีทีมงานเกาหลีช่างภาพช่างไฟคนดูแลต่างๆก็จะเป็นทีมงานของท่าน,นแล้วเราก็นั่งกันอยู่ในออฟฟิศที่ GDS นี่ครับ แล้วก็มีพี่แฮนดี้นะครับที่เป็นล่ามที่เขาจะช่วยสื่อสารกับทีมเกาหลีนะครับทำให้การกำกับทางไกลอันนี้มันเกิดขึ้นได้โอเคเอาละครับ <Thank you. S 1> อโอเคจ้าหนุบอมแบมแบมโปรสมคำร่ำลือนะครับในระหว่างถ่ายทำเนี่ยก็จะมีทั้งท่าเต้นที่ให้เขาเต้นนะครับแล้วก็จะมีการให้เขาอิมพอวิสฟิลฟิลฟ,ฟรีตามเพลงไปเลยก็ ให้มีความเป็นแบบๆอย่างเต็ม like ที่พอมูทของเขาสนุกอ่ะมันก็จะ MV ม,จะมันก็จะสนุกตามไปด้วยก็กลายเป็นงานที่ทุกคนสนุกสนานนะภายใต้ข้อจํากัดคือคิดในแง่ดีแล้วก็เป็นการทํางานที่ที่แปลกใหม่ดีตั้งใจทํากันขนาดนี้ก็เพื่อให้คุณผู้ชมได้อัตรรกสูงสุดทั้งในการชมและการฟัง MV เพลงประกอบภาพยนตร์เพลงนี้กันเลยละครับ สายตาแบบเนี้ยคงดูเจ้าเล่ไปท่าทางแบบเนี้ยคงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจ mm hmm. เธอยังสงสัยในตัวฉันเลยยังไม่เชื่อใจกัน mm hmm. ว่าการว่าคนหน้าตาดีหลายคนใน mm hmm. ก็มีที่จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจอปอน it's จากกันคุณผู้ชมสัญญากับผมได้ไหมครับว่าถ้าดูรายการของเราจบแล้วคุณผู้ชมจะรีบอาบน้ําแต่งตัวแล้วออกมาดูหนังที่ขำจนเขินเล็กเขินจนขำเรื่องนี้กันผมว่าเรื่องนี้มันจะมีชั้นเชิงมีลีลามันจะเป็นหนังตลกที่แบบมีความสนุกสนานมีการดําเนินเรื่องที่คนแบบเอินติดตามดูไปด้วยนอกเหนือนจากมุกตลกที่แน่ๆเลยเนี่ยคุณจะได้รับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะก,กลับบ้านไปแน่นอนจะได้คลายเครียดกับ ช่วงเวลา2ชั่วโมงในโรงหนังเราจเจอเรื่องเครียดๆมาเยอะแล้วปีนี้เรามาผ่อนคลายกับหนังเรื่องนี้กันครับรับรองว่าสนุกแบบสนุกมากๆแน่นอนค่ะทุกคนต้องไปดูนะคะฝากด้วยครับอ้ายคนอรอล่วงวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับใกล้ดูแล้วดูซ้ำได้ใครยังไม่ได้ดูต้องรีบแล้วล่ะครับส่วนผมนั้นขอไปซ้ำรอบ2รอบ3รอบ4อีกสักหลายๆายทีสำหรับตอนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ